ดัชนีหุ้นต่างประเทศมันคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสกันว่าโอเคละแล้วมันเทรดช่วงไหนดีล่ะ ช่วงเปิดกราฟก็จะวิ่งหน่อย ช่วงปิดกราฟมันก็จะทรงๆหน่อยไม่ค่อยวิ่ง ใน time frame ดี หนึ่ง เนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะสำหรับ S&P ห้าร้อย นะครับ มันไม่ใช่ชื่อของหุ้นนะ มันคือดัชนีตัวชี้วัดหุ้นที่อยู่ในนั้นเซ็ตหนึ่งร้อยเซ็ตห้าสิบ นี่คือดัชนี เกิดใครอ่านดัชนีเก่ง เทรดคู่เงินก็จะอ่านได้ถูกต้องถูกทิศถูกทางมากขึ้น สวัสดีครับพบกับผม The Forex Man อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากนะ เป็นเรื่องใหม่ที่อยากจะเอามาแชร์ในช่อง YouTube The Forex Man แห่งนี้นะครับ เป็นเรื่องของดัชนีหุ้นต่างประเทศอ่าหรือที่ทุกคนอาจจะเห็นในพวกแอปเทรดนะชื่อว่า Index นะฮะ Index หรือก็คือ Index นี่แหละนะ เป็นดัชนีตัวชี้วัดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอาจจะมีใครหลายคนที่ติดตามผมเนี่ยเทรดอยู่แล้วนะฮะ รบกวนคอมเมนต์ให้ผมฟังหน่อยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเทรดอะไรกันอยู่ที่เป็นตัวดัชนีหุ้นต่างประเทศนะครับ ในวันนี้เลยนะฮะผมคัดเลือกมา สาม ดัชนีเด็ดๆ ที่ศึกษาง่ายทำความเข้าใจง่ายแล้วก็เทรดง่าย นั่นคือดัชนี NASDAQ นะฮะ S and P ห้าร้อย แล้วก็ตัว Nikkei สองสองห้า นะครับ สาม ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาศึกษาก็จะทำความคุ้นเคยกับ สาม ตัวนี้ก่อน ซึ่งทำความเข้าใจไม่ยากแล้วก็สามารถเทรดได้เหมือนกันทำกำไรได้เหมือนกันนะฮะ ถามว่ามันต่างยังไงกับ Forex ถ้าเกิดมองในภาพรวมแล้วนะ ถ้าเกิดเป็นในดัชนีที่เป็น S and P ห้าร้อย นะครับ มันก็เป็นอยู่ในตลาดหุ้นของอเมริกาใช่ไหม ถ้าเราเทรดคู่ที่เป็นสมมติ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อะไรที่มี ยู เอส ดี เป็นส่วนประกอบ สามารถดูความสอดคล้องกับดัชนีตลาดหุ้นอเมริกาได้อ่าดังนั้นเนี่ยมันมีความสอดคล้องกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครอ่านดัชนีเก่ง เทรดคู่เงินก็จะอ่านได้ถูกต้องถูกทิศถูกทางมากขึ้น แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ดัชนีหุ้นต่างประเทศมันคืออะไรนะ มันเข้าใจได้ไม่ยาก แล้วมันเกี่ยวข้องอย่างไรนะฮะ เกี่ยวกับแต่ละประเทศเนาะที่เป็นหุ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเราผมอธิบายตัวของดัชนีหุ้นต่างประเทศให้เข้าใจโดยทั่วกันนะฮะ ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพคือตลาดหุ้นอเมริกา ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยจะประกอบด้วยกันหลากหลายตลาดหุ้นนะ แต่ว่าเอาหลักๆเลยหลักๆเลยจะมีตลาด New York Stock Exchange นะหรือ เอ็น วาย เอส อี อาจจะเคยคุ้นหูกันมาบ้างนะครับ อีกตัวหนึ่งเลยคือ NASDAQ นะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นตัว New York Stock Exchange เนี่ยมันแตกต่างอย่างไรกับ NASDAQ นะก็ต้องบอกว่า New York Stock Exchange เนี่ยเป็นตลาดหุ้นของอเมริกาที่มีความใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลย แต่ NASDAQ เนี่ยเป็นตลาดหุ้นที่สร้างขึ้นมาเพื่อระดมทุนเกี่ยวกับบริษัทเทคโนโลยี ในนั้นก็จะมีพวก Microsoft พวก Apple Facebook อะไรที่เป็นหุ้นเทคอยู่ ให้เข้าใจอย่างนี้ก่อน เมื่อก่อนเนี่ย NASDAQ มันมีความเล็กไงว่าหุ้นเทคมันยังไม่ได้เติบโตขนาดนี้ แต่ตอนนี้ในปัจจุบันแล้วเนี่ยหุ้นเทคโนโลยีมีความเติบโตมาก ดังนั้นเนี่ยตลาด NASDAQ ไม่ได้มีความเล็กเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ มีความใหญ่เลยนะฮะ เรียกว่าสามารถดูภาพรวมเกี่ยวกับเศรษฐกิจในอเมริกาได้เลยนะฮะ ให้เข้าใจแบบนี้ก่อน อันนี้คือตลาดหุ้นอเมริกา ผมอธิบายไป สอง ตลาดเนาะเอาหลักๆก่อนก็จะมีเท่านี้ แต่ตัวดัชนีเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงคำว่าดัชนีแปลเป็นภาษาไทยมันก็คือตัวชี้วัดเกณฑ์การชี้วัดตัวชี้วัดอะไรประมาณนี้นะครับดัชนีในตลาดหุ้นของอเมริกาก็เอาหลักๆเลยที่ผมจะพูดในวันนี้เนาะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจง่าย ดัชนีหุ้นต่างประเทศของอเมริกานะครับที่ถูกพูดถึงกันแบบบ่อยๆเลยนะก็คือดาวโจนส์ดาวโจนส์เนี่ยเป็นตลาดหุ้นที่มีความเก่าแก่ที่สุดของอเมริกานะครับต่อมาก็เป็น S and P ห้าร้อย ตรงนี้เนี่ย S and P ห้าร้อยเนี่ยห้าร้อยก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการรวบรวมหุ้นใหญ่ ห้าร้อย หุ้นในอเมริกาไม่ว่าจะเป็นจากตลาด New York Stock Exchange หรือ NASDAQ เข้ามารวมอยู่ใน S and P ห้าร้อย จำนวน ห้าร้อย บริษัท ถามว่า S and P ห้าร้อย กับดาวโจนส์อันไหนที่คนสนใจเยอะกว่า ผมมองว่าดาวโจนส์เนี่ยมันเป็นดัชนีหุ้นที่เก่าแก่ แต่ S and P ห้าร้อย เนี่ยเพิ่งมาบูมในพักหลัง เพราะว่ามันประกอบด้วยบริษัทค่อนข้างใหญ่หรือว่าใหญ่เลยอยู่ในนี้ ห้าร้อย บริษัท สามารถใช้ดัชนีหุ้นตรงนี้วิเคราะห์ภาพรวมเศรษฐกิจของสหรัฐในภาพใหญ่ได้เลย เพราะว่ามี ห้าร้อย บริษัท ถ้าเกิดมันบูมห้าสมมติเลยนะ ห้าร้อย บริษัทนี้มันบูมโอเคเศรษฐกิจของอเมริกาน่าจะไปในทางที่มันดีดัชนีหุ้นจะมาบอกเราในเรื่องนี้พามาดูหน้าตาของกราฟนะครับ เมื่อกี้เราพูดอยู่ที่ S and P ห้าร้อย นะฮะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าหน้าตามันเหมือนกับคู่เงินใน Forex หรือเปล่านะ ผมก็บอกว่าเหมือนกันครับ มีกราฟแท่งเทียนเหมือนกันนะฮะ สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยผมใช้เป็นแอป Vantage Market กราฟแบบเรียวๆเลยนะ มี time frame ให้เลือกตรงนี้ได้เลยเนาะใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้ผมเลือก time frame หนึ่ง เอช ที่จริงก็คือ เอช หนึ่ง นั่นแหละนะฮะ ถ้าเกิดดูภาพใหญ่ก็เลือกเป็น ดี หนึ่ง นะครับ สังเกตว่าโหลดกราฟค่อนข้างไวเนาะ ใน time frame ดี หนึ่ง เนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะสำหรับ S and P ห้าร้อย นะครับ พูดง่ายๆคือดัชนีคือตัวชี้วัด แล้วก็ไปดูว่าโอเค ถ้าเกิดเป็นดัชนี S and P ห้าร้อย เนี่ยมันก็จะเป็นการรวบรวมหุ้น ห้าร้อย บริษัท แล้วก็ชี้วัดว่าโอเค ภาพรวมของ S and P ห้าร้อย เนี่ยจำนวน ห้าร้อย บริษัทไปทิศทางไหน แล้วก็คำนวณออกมาด้วยสูตรอะไรต่างๆ นี่ผมขอไม่ลงลึกแล้วกันนะเรื่องการคำนวณว่าเขาคำนวณอย่างไรนะมันจะยาวเกินไปนะครับ อีกตัวหนึ่งเลยคือดัชนีหุ้นที่เป็น NASDAQ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการชี้วัดที่เป็นดัชนีชี้วัดตลาดหุ้นที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีอ่าว่าไปทิศทางไหนนะครับ ก็จะพูดถึง NASDAQ เป็นหลักนะ ให้เข้าใจอย่างนี้ก่อน ในกราฟของ NASDAQ นะฮะ สังเกตว่าชื่อของ NASDAQ เนี่ยจะแทนที่ด้วย เอ็น เอ เอส หนึ่งร้อย นะครับ ก็ดูง่ายๆครับ หน้าตากราฟเหมือนกันนะฮะ ดู time frame ดี หนึ่ง ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ส่วนใหญ่เนี่ยสังเกตไหมเมื่อกี้ S and P ห้าร้อย เทรนก็ยังเป็นขาขึ้น NASDAQ กราฟส่วนใหญ่ก็จะไปในทิศทางเดียวกัน เพราะว่าอุตสาหกรรมในอเมริกาถ้าเกิดมันบูมมันก็ดูเป็นภาพรวมได้เลย ทิศทางก็จะเป็นขาขึ้นเหมือนเหมือนกันนะครับ อย่าง S and P ห้าร้อย นี่อาจจะนึกไม่ออกนะว่ามันมีบริษัทอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยเนี่ย สาม เอ็ม นะฮะ Adobe System Alphabet Amazon อ่าอะไรพวกนี้เนาะก็อยู่ใน S and P ห้าร้อย ส่วน NASDAQ เนี่ยก็จะมี Adobe เหมือนกันที่เป็นหุ้น tech เนาะมี Apple ก็อยู่ใน NASDAQ เหมือนกันนะครับ มี Cisco อ่าก็เป็นบริษัททางเทคโนโลยีเหมือนกันก็อยู่ใน NASDAQ เอ่อให้คุณเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะฮะ แต่อีกตัวหนึ่งที่อยากจะพามารู้จักก็คือว่า Nikkei สองสองห้า นะ แต่ผมขอเรียกว่า Nikkei แล้วกันนะครับ เป็นดัชนีชั้นนำของญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งก็จะรวบรวมหลากหลายบริษัทในญี่ปุ่นเนี่ยจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า บริษัท เช่น Canon Casio Nikon Honda Mazda เนี่ยครับก็อยู่ใน Nikkei สองสองห้านะฮะ list ลงมา สองร้อยยี่สิบห้า บริษัท ก็จะอยู่ใน Nikkei นะที่เป็นของทางญี่ปุ่น ข้ามมาที่ฝั่งเอเชียนะฮะ Nikkei สองสองห้า นะฮะผมขออนุญาตเรียกว่า Nikkei นะครับเห็นไหมชื่อคือ Nikkei สองสองห้า นะฮะกราฟใน Time Frame ดี หนึ่ง โอ้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ ดู Time Frame ที่เป็นมันสิสามารถกดได้นะครับ เลือก Time Frame ได้ก็ยังเป็นขาขึ้นชัดเจนนะฮะอันนี้กราฟเนี่ยไม่ต่างอะไรกับตัวที่เป็นคู่เงินหรือทองคำเลยนะ ซึ่งในแอป Vantage ก็สามารถเทรดทาง Forex คู่เงินทองคำและอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำวันนี้ก็เป็นตัวดัชนีนะครับ คุณนึกออกแล้วเนาะว่ามันประมาณไหน แต่ถามว่าทำไมผมจะต้องเลือก สาม ตัวนี้ขึ้นมา เล่าให้คุณฟังในวันนี้นะ ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นกราฟของดัชนีว่าทิศทางเป็นอย่างไร แล้วมันสอดคล้องอย่างไรในฝั่งอเมริกาที่เป็น ยู เอส ดี เป็น Dollar Index ซึ่งผมมองว่ามันสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน ก็เลยเลือกจากฝั่งอเมริกามาเยอะซะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดฝั่งเอเชียเป็น Nikkei คุณก็สามารถดูได้นะฮะ มันก็จะสอดคล้องกับที่เป็น ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ มันมีความสอดคล้องกันอยู่ ดัชนีตลาดหุ้นมันก็วัดถึงเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศนั้นๆได้เช่นกันครับนะครับ มันไม่ใช่ชื่อของหุ้นนะ มันคือดัชนีตัวชี้วัดหุ้นที่อยู่ในนั้นคำว่าดัชนีหุ้นต่างประเทศนะครับ ถ้ายังนึกไม่ออกอีกนะฮะ ย้อนกลับมาดูที่ใกล้ตัวเรา ประเทศไทย เซ็ตหนึ่งร้อย เซ็ตห้าสิบ นี่คือดัชนีดัชนีเซ็ตหนึ่งร้อย รวบรวมหุ้นสามัญจำนวน หนึ่งร้อย หุ้น หนึ่งร้อย บริษัทเนี่ยอยู่ในเซ็ตหนึ่งร้อย ก็คัดเลือกมาเป็นดัชนีตัวชี้วัด เซ็ตห้าสิบ ก็รวบรวมเลยบริษัทเด็ดๆเลย โดนๆเลยจำนวน ห้าสิบ บริษัทมาอยู่ในเซ็ตห้าสิบ นี่คือดัชนี แต่ที่ผมพูดมาเมื่อกี้ที่มีหลายๆบริษัทของต่างประเทศเนี่ยก็เรียกว่าดัชนีของหุ้นต่างประเทศ เรียกว่า Index หรือ Index เข้าใจแล้วเนาะแบบง่ายๆ ให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนเราจะได้ปูพื้นฐานกันไปเรื่อยๆ ส่วนวิธีเทรดเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันในคลิปถัดๆไปนะครับ เอาตรงนี้ให้เข้าใจก่อนอ่าคุณเข้าใจแล้วเนาะถ้าเกิดใครเข้าใจคอมเมนต์ว่าเข้าใจหน่อย และเทรดดัชนีตัวไหนอยู่นะฮะคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าเทรดตัวไหนอยู่จะได้โอเคคุยกันรู้เรื่องเป็นภาษาเดียวกันนะครับแล้วเกิดใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับดัชนีหุ้นต่างประเทศการเทรดเทคนิคต่างๆเนี่ยคอมเมนต์หน่อยนะว่าอยากนะครับคอมเมนต์บอกเลยนะเอาล่ะเราไปต่อนะครับเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าดัชนีหุ้นต่างประเทศมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสกันว่าโอเคละแล้วมันเทรดช่วงไหนดีล่ะมันเป็นหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันก็มีเวลาเปิดปิดใช่ครับมีเวลาเปิดปิดดังนั้นเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงก็เหมือนกับ Forex ที่เป็นคู่เงินทั่วไปมันก็มีเวลาเปิดปิดตลาดของแต่ละประเทศเปิดช่วงไหนปิดช่วงไหนช่วงเปิดกราฟก็จะวิ่งหน่อยช่วงปิดกราฟมันก็จะทรงๆหน่อยไม่ค่อยวิ่งนะครับหลักการง่ายๆอ่ะมาดูฮะดัชนี NASDAQ แล้วก็ S แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยนะครับผมจะอ้างอิงจากตลาด เอ็น วาย เอส อี นะฮะหรือ New York Stock Exchange นะครับจะเปิดเวลา เก้าโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นตามเวลาของ นิวยอร์กนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นเวลาในประเทศไทยเนี่ย ก็จะเปิดสามทุ่มครึ่งถึงตีสี่นะฮะ ถ้าเกิดตามเวลาประเทศไทย ถ้าเกิดอยากเทรดดัชนีหุ้นก็อาจจะดึกหน่อยในช่วงที่ตลาดผันผวนกำลังดีกำลังเทรดมันมือก็อาจจะนอนดึกนิดนึงนะฮะ เพื่อเทรดดัชนีต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะครับ NASDAQ กับ S and P ห้าร้อย เนี่ย time zone เดียวกันใช้เวลาเดียวกันก็คือว่าตามเวลาประเทศไทยแล้วกันเนาะ เปิดสามทุ่มครึ่งปิดตีสี่ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ส่วน Nikkei นะฮะผมจะพูดเวลาของโตเกียวก่อนเนาะ Nikkei เนี่ยอ้างอิงจากเวลาโตเกียวนะฮะ เปิดเก้าโมงปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งและเที่ยงครึ่งปิดสามโมงอ่าอันนี้จะเปิดเป็น สอง ช่วงเวลาทำการนะครับเป็นเวลาประเทศไทยบ้าง ถ้าเกิด Nikkei Open เนี่ยก็คือว่าเวลาเปิดของตลาด Nikkei นะครับ อ้างอิงเป็นเวลาประเทศไทยเปิด เจ็ดโมงเช้าแล้วปิดที่ เก้าโมงครึ่งแล้วก็อีกรอบนึงเนี่ยก็จะเปิด สิบโมงครึ่งปิดอีกทีก็บ่ายโมงตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับอ่าอันนี้คือช่วงเวลาเปิดปิดของตลาดหุ้นต่างประเทศ อิงตาม time zone ของประเทศนั้นๆได้เลย สังเกตว่า NASDAQ กับ S and P ห้าร้อย เนี่ยก็อ้างอิงจากเวลาทางฝั่งนิวยอร์กอเมริกานะครับ จะนอนดึกนิดนึงเนาะช่วงตลาดเปิดพอดีนะครับ ส่วน Nikkei เนี่ยก็เปิดเช้าตรู่นะฮะตามเวลาประเทศไทยก็ เจ็ดโมงเช้าปิด เก้าโมงครึ่งอีกรอบนึงก็เปิด สิบโมงครึ่งปิดบ่ายโมงตรงนะครับ พามาดูกันที่แอป Vantage Market นะฮะสังเกตว่าในแอปเนี่ยก็หน้าตาสะสวยนะใช้งานง่ายนะครับ สามารถตั้ง watchlist ได้ แต่ที่สำคัญเนี่ยจะพามาดูในเมนูของ Index นะฮะก็จะเป็นตัวดัชนีที่ผมได้ทำการเกริ่นไว้นะฮะดังนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเลื่อนมาที่ S P ห้าร้อย นะฮะผมจะทำการ sample ให้ดูว่าเวลาเปิดปิดถ้าเกิดอ้างอิงจากกราฟในแอป Vantage Market เนี่ยดูอย่างไรนะครับเมื่อกี้เราดูแล้วว่าเราเข้าเมนู Index แล้วก็มาที่ S P ห้าร้อย ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดอ้างอิงจากกราฟ ตัวกราฟเนี่ยจะช้ากว่าเวลาในประเทศไทยประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นช่วงในตลาดเปิดในของวันที่แล้วเนาะก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาฬิกานะครับ ก็จะเป็นแท่งนี้เห็นไหมตลาดเปิดปุ๊บ สิบห้าถึงสิบหก นาฬิกาเนี่ยตลาดเปิดกราฟเริ่มมีการวิ่งและเริ่มวิ่งลงมาแล้วครับ ถ้าเกิดอ้างอิงจากตัวเวลาในประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักสองทุ่มถึงสามทุ่มกราฟก็จะเริ่มวิ่งเห็นไหมอ่านี่ครับนี่คือวิธีการดูง่ายๆว่ากราฟเริ่มวิ่งตอนไหนนะครับ คุณสามารถดูกราฟผ่านโบรกเกอร์ Vantage เอฟ เอ็กซ์ ได้นะฮะแล้วก็สามารถนำความรู้ในการดูว่าตลาดเปิดปิดกี่โมงนะไปใช้ดูได้นะครับอ่าสรุปก็จะเปิดประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก นาฬิกาอ้างอิงตามเวลาประเทศไทยก็จะประมาณสัก สองทุ่มถึงสามทุ่มกราฟก็จะเริ่มวิ่งนะครับซึ่งมันจะสัมพันธ์กับการเทรดของเรา ย้อนกลับไปว่าเทรดช่วงไหนดีที่สุด อันนี้คือคำถามโอเครู้แล้วเวลาเปิดมันเปิดเท่านี้ แล้วก็รู้แล้วว่าโอเคดัชนีหุ้นต่างประเทศ มันก็เป็นการรวบรวมหุ้นกี่บริษัทก็ว่าไปในกลุ่มต่างๆ อะไรก็ว่าไปมาทำการคำนวณแล้วก็ชี้วัดว่าโอเคไปในทิศทางไหน ในดัชนีบางตัวก็อาจจะมองถึงภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศนั้นเลยก็ได้ เพราะว่ามันรวบรวมบริษัทไว้เยอะไงเทรดเวลาไหนดีที่สุดนะครับตามหลักแล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำให้เทรดในช่วงของเวลาเปิดปิดตลาดของประเทศนั้นๆนะ เช่นเวลาเราเทรดหุ้นไทยเนี่ยเราก็ต้อง ดูเป็นเวลาเปิดปิดเนาะนะฮะมันจะได้เกิดประสิทธิภาพที่สูงที่สุดในการเทรดนะฮะถ้าเกิดไปเทรดในช่วงตลาดวายแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยดีมากนักนะครับอย่างแรกเลยผมแนะนำว่าโอเคคุณจำเรื่องเวลาเปิดปิดได้คุณก็เทรดตามเวลาเปิดปิดไปนะเช่นคุณอาจอยากจะเทรด NASDAQ มากเลยโอเคคุณก็อาจจะรอมาสักสามทุ่มครึ่งตลาดเปิดพอดีโอเคก็มานั่งดูกราฟมานั่งดูอะไรแล้วก็เทรดในช่วงนี้ก็ทำให้ออเดอร์ที่คุณถืออยู่เนี่ยส่งไปถึงกำไรของคุณได้มากขึ้นเท่านี้เองนะฮะแต่ในประสบการณ์ของผมเนี่ยอยากจะให้มองถึงสามข้อนี้ในการพิจารณาช่วงเวลาเข้าเทรดด้วยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยข้อหนึ่งเป็นช่วงที่สภาพคล่องต่ำคุณอย่าไปเทรดคุณเทรดในช่วงที่มีสภาพคล่องสูงเอาสังเกตยังไงนะฮะเช่นช่วงตลาดยังไม่เปิดเนี่ยคุณจะเห็นกราฟมันก็มีการสวิงนะอ่าแต่ว่ามันไม่ได้สวิงเยอะไงมันไม่มี volume player ของแต่ละประเทศยังไม่เข้ามาเทรดคุณอาจจะพิจารณาไม่เข้าเทรดในช่วงนี้ไหมก็แล้วแต่คุณละกันแต่ผมแนะนำว่าโอเคก็เทรดในช่วงที่มีการซื้อขายสูงๆก็แหละนะครับจะได้ไม่เหงานะฮะแล้วก็จะได้ถูกทางมากขึ้นด้วยอ่าต่อไปครับช่วงที่ spread สูงอันนี้จะเป็นช่วงที่มีข่าวแรงๆอาจจะหลีกเลี่ยงก็ได้นะฮะเพราะว่าเวลาข่าวแรงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดการกระชากของกราฟจุด เอส แอล จุด ที พี ที่เราวางไว้อาจจะโดนกินด้วยการกระชากรุนแรงของข่าวช่วงที่มี volume สูงแล้วก็ spread ค่อนข้างสูงก็ต้องดูแล้วก็ต้องระมัดระวังในตรงนี้ด้วยอาจจะเลี่ยงการเข้าเทรดในช่วงนี้ช่วงที่มีข่าวแรงๆนะครับข้อสามครับช่วงที่ราคานิ่งสนิทตอนนี้เนี่ยอาจจะเห็นบ่อยๆในช่วงที่ปีใหม่ที่ผ่านมาเฮ้ยทำไมแต่ละคู่เงินแต่ละตัวดัชนีเนี่ยมันไม่ค่อยวิ่งเลยอาจจะเป็นวันหยุดช่วงปีใหม่หรือวันสำคัญอะไรต่างๆหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นช่วงที่วันหยุดคุณอาจจะเลี่ยงไม่เทรดแต่ส่วนใหญ่ตลาดก็จะไม่เปิดให้คุณเทรดแหละเพราะว่ามันไม่มีการซื้อขายไงกราฟมันก็ไม่วิ่งอยู่แล้วก็ต้องสังเกตช่วงนี้ดีๆไม่ใช่ว่าคุณจำเวลาได้อย่างเดียวแล้วก็จะเทรดจะเทรดอย่างเดียวเลยไม่ใช่คุณต้องดูพวกนี้ประกอบด้วยทำให้การเทรดของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็โอกาสชนะก็มากขึ้นนะฮะโอเคไหมพอสรุปนิดนึงเนาะช่วงเวลาเปิดปิดตลาดวันนี้พามาดูตัวดัชนีหุ้นทั้งหมดสามตัวเนาะหนึ่งเลยเนี่ยก็คือตัวของ NASDAQ S and P ห้าร้อย แล้วก็ในฝั่งเอเชียที่เป็นญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ Nikkei นะครับ NASDAQ กับ S and P ห้าร้อย ถ้าเกิดอิงตามเวลาในประเทศไทยก็จะเปิดอยู่ที่สามทุ่มถึงตีสี่ Nikkei อ้างอิงจากเวลาในประเทศไทยนะครับเปิดเจ็ดโมงแล้วก็ปิดช่วง เก้าโมงครึ่ง และจะเปิดอีกรอบนึงเนี่ยนะเวลา สิบโมงครึ่งถึงบ่ายโมงตรงนะครับก็จำไว้แล้วก็นำไปปรับใช้แล้วกันเนาะผมแนะนำว่านะถ้าเกิดคุณอยากจะเทรดดัชนีหุ้นต่างประเทศให้ได้แบบมืออาชีพนะฮะลองเทรดกับโบรกเกอร์ Vantage เอฟ เอ็กซ์ ดูนะฮะเพราะว่า หนึ่ง ครับ spread ต่ำ สอง เลเวลเลจสูงให้มาถึง หนึ่งต่อ หนึ่งพัน เลยครับมีสินทรัพย์ให้เลือกเทรดมากกว่า หนึ่งพัน รายการบวกๆค่าธรรมเนียมการฝากอยู่ที่ศูนย์เหรียญไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงครับ
No one is born a trader.
Be reborn a trader. Trade smarter. Advantage.
เอาละฮะ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้นะฮะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผม The Forex Man ด้วยนะครับ และเกิดไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ความรู้ดีๆแบบนี้ฮะ ที่ผมจะส่งตรงไปที่มือถือของคุณคนแรกเลยครับ แอดไลน์ at the forex man ตามด้านล่างนี้เลยนะฮะ เมื่อมีคลิปดีๆ ความรู้ใหม่ๆ ผมจะส่งตรงไปที่มือถือของคุณคนแรกเลยครับ และพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ